เอาละครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับผมในรายการ Kiw kiw TV นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาของ quest เส้นทางแห่งเซียนของหุบเขา tianqiu Valley นะครับผม เริ่มยังไงไปชมกันเลยจ้า อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตำแหน่งของ quest นะครับจะอยู่บริเวณนี้ครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ มันจะมีแผ่นศิลาให้เรามาอ่านนะครับ เอาละครับ พอเราคุยกับศิลานะครับ ไพมอนก็จะมาคุยกับเรานะครับ พอคุยกับไพมอนเสร็จเราก็ไปทำภารกิจต่อเลยนะครับผม
走るより飛ぶ方が早いよ。
มาถึงนะครับ เราก็มายิงเสาไฟให้เสาไฟมันติดให้หมดทุกดวงก่อนนะครับ พอเรายิงเสาไฟให้ติดหมดทุกดวงแล้ว เราก็ขึ้นไปชั้นสองต่อเลยครับผม พอมาถึงชั้นสองนะครับ ชั้นนี้จะยากหน่อยนะครับ ขอให้เพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ ก็คืออันดับแรกให้เพื่อนๆนะครับ มายืนตามมุมที่ผมยืนในภาพที่ผมแสดงก่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนๆยิงตามลำดับของตัวเลขที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ ย้ำว่าอย่าพลาดนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมา อันนี้มันจะทำให้ลำบากและสับสน พอสมควรเลยนะครับผม กรณีที่เพื่อนๆพลาดนะครับ ผมจะมาอธิบายว่าจะแก้ไขยังไงนะครับผมก็คืออันดับแรกผมขอบอกก่อนว่าให้เพื่อนๆสังเกตที่เส้นนะครับ ว่าเส้นเนี่ยมันเชื่อมไปที่เสาไหนบ้าง ถ้าเสาอันนี้มันจะเชื่อมไปที่เสาอันนี้กับเสาอันนี้นะครับ ถ้าเป็นเสานี้มันจะเชื่อมไปที่เสาอันนี้กับเสาอันนี้นะครับ กรณีที่เพื่อนๆพลาดอ่าผมจะทำตามลำดับที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ ก็คืออันดับแรกก็คืออันนี้ครับผม พอเราจุดอันนี้สองอันนี้ก็จะติดใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเรามาจุดอันนี้นะครับ อันนี้จะดับ ส่วนอันนี้จะติด เข้าใจไหมฮะ แล้วก็พอมาอันดับที่สามก็คือยิงเสานี้ถูกไหมครับ อันเนี้ยกับอันเนี้ยก็จะดับ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือมาที่ยิงที่เสานี้ครับ เสานี้ปุ๊บ อันนี้กับอันนี้ก็จะดับ ต่อไปก็มายิงที่เสานี้ครับ อันนี้กับอันนี้ก็จะดับ ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วเรามายิงที่เสานี้ครับ อันนี้จะดับ อันนี้จะติด สุดท้ายครับ เรามายิงที่เสานี้ อันนี้กับอันนี้ก็จะติดนะครับผม ถ้ากรณีที่เพื่อนๆพลาดคือให้สังเกตว่าไอ้เสาไหนอ่ะมันเชื่อมไปที่เสาที่เพื่อนๆพลาดนะครับ แล้วค่อยๆแก้ค่อยๆใช้ไหวพริบนิดนึงนะครับ ก็เท่านี้แหละครับผม ต่อไปครับ เราก็ขึ้นมาชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สามผมก็จะแปะภาพให้เพื่อนๆดูอีกเช่นเคยนะครับ ชั้นนี้จะไม่ยากเท่าชั้นสองครับ เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจได้ เอาละครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คืออย่างเลขหนึ่งนะครับ พอเรายิงเลขหนึ่งไป ไอ้ฝั่งเลขสามกับเลขสี่มันจะติดสองดวงพร้อมกันครับผม แต่ถ้าเรายิงเลขสองไปอีกทีนึง ไอ้ฝั่งเลขสามกับเลขสี่อ่ะ มันจะดับครับผม พอเข้าใจหรือยังครับ พอเลขหนึ่งกับเลขสองมันติดเนี่ย เราก็มายิงฝั่งเลขสามครับ พอฝั่งเลขสามติด ไอ้ฝั่งเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยก็จะดับ พอเราไปยิงเลขสี่นะครับ ฝั่งเลขหนึ่งกับเลขสองมันก็จะติดครับ เงื่อนไขมันมีแค่นี้เองครับ ก็คือยิงฝั่งไหนอีกฝั่งหนึ่งก็ติดไปด้วยครับ แต่ติดสองดวง แล้วเราไปยิงฝั่งเดิมอีกทีนึง ไอ้ฝั่งตรงข้ามมันก็จะดับครับผม แค่นี้เองครับพอเสร็จจากตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งไปตรงกลางเพื่อเอาลูกบาศก์ครับ ไปวางที่แท่นหินครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ต่อไปกันเลยตรงนี้จะไม่ยากนะครับ แค่เคลียร์ไปตามเวลาที่มันกำหนดครับ มีทั้งหมดสามชั้นเหมือนกันครับ ไปเคลียร์กันเลยครับผม
落ちて。元気出してよ。うん。えい。うん。はっ。本当にもう逃げ道はない。
逃げようなんて思わないでよね。
震えよ。
เมื่อเคลียร์มอนหมดนะครับ เราก็ไปเก็บลูกบาศก์แล้ววิ่งกลับไปที่แท่นหินอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ไปทำภารกิจต่อไปกันเลย ภารกิจตรงนี้นะครับ มันจะให้เราปีนขึ้นไปข้างบนสุด ภายในเวลาที่มันกำหนดนะครับ เพื่อนๆทำตามวิธีที่ผมทำก็ได้นะครับผม อ่าครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งกลับไปที่แท่งหินนะครับ พอลูกบาศก์เก็บมาครบสามลูกครับ มันจะมีพวกโจรสลัดมาให้เราฆ่านะครับ เราก็ฆ่าให้หมดซะเลย
相手を間違えたな。
やっ
พอฆ่าโจรสลัดหมดนะครับ ก็จะมีหีบให้เราเก็บทั้งหมดสามใบนะครับ แค่นี้ก็เสร็จ quest แล้วครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า